สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one dot Asia ไปที่เมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดนะครับมีการต่อสู้อันดุเดือด ที่สะพานมิตรภาพหมายเลขสอง ทหารพม่าเสียชีวิตจำนวนมาก ในขณะที่ทหารพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินรบทิ้งระเบิดและยิงปืนกล บริเวณสะพานมิตรภาพหมายเลขสอง ที่เกิดการต่อสู้ เพื่อสนับสนุนทหารพม่าแตกทัพที่ปักหลักอยู่ที่นั่น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว The Arakan Express News รายงานว่า กองกำลังร่วมปฏิวัติได้เริ่มโจมตีกองกำลังสภาทหารพม่าในรัฐกะเหรี่ยงเมืองเมียวดี ที่สะพานมิตรภาพหมายเลขสองชายแดนไทยเมียนมาเมื่อเย็นวันที่ สิบเก้า เมษายน และเกิดการสู้รบดุเดือดตลอดทั้งคืนต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน รายละเอียดของข่าวระบุว่าเมื่อ สิบเก้า เมษายน เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกากองกำลังร่วมปฏิวัติได้โจมตีกองกำลังทหารพม่าที่หลบภัยอยู่ในด่านชายแดนไทยเมียนมาสะพานมิตรภาพหมายเลขสองด้วยโดรนบอม ว่ากันว่ามีการสู้รบที่รุนแรงระหว่างทั้งสองฝ่ายจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน เสียงระเบิดของอาวุธหนักได้ยินถึงอำเภอแม่สอดประเทศไทย โดยทหารพม่าจากค่าย สองเจ็ดห้า ของทหารพม่าที่ได้หลบหนีไปยังสะพานมิตรภาพหมายเลขสอง โดยไม่มอบอาวุธตั้งแต่คืนวันที่ สิบ เมษายน และได้ขอเข้าลี้ภัยในประเทศไทย ล่าสุดกองทัพพม่าได้ใช้เครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์โจมตีจากทางอากาศ และทำการโจมตีด้วยระเบิดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการยิงปืนกล ด้านสำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานเพิ่มเติมว่า เช้าวันที่ ยี่สิบ เมษายน มีการต่อสู้เกิดขึ้นในเมืองเมียวดี ระหว่างฝ่ายทหารพม่ากับกะเหรี่ยง โดยเฮลิคอปเตอร์โจมตีได้มีการทิ้งระเบิดและยิงด้วยปืนกล บริเวณสะพานมิตรภาพหมายเลขสอง นอกจากนี้เครื่องบินรบได้ทิ้งระเบิดนอกเมืองเมียวดีด้วย และเนื่องจากทหารพม่าได้โจมตีทางอากาศทำให้ชาวพม่าหนีภัยสงครามข้ามมาฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง ครับอย่างที่เคยเสนอไว้อย่างต่อเนื่องนะครับว่าทหารพม่ายอมไม่ได้ที่จะเสียเมืองเมียวดี เมืองชายแดนเศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งการสู้รบทางภาคพื้นดินนั้นทหารพม่ากำลังเคลื่อนทัพเข้ามา แต่ก็ยังฝ่าทหารกะเหรี่ยงที่ดักซุ่มโจมตีเข้ามาไม่ได้ ดังนั้นทางที่เป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้ก็คือปฏิบัติการทางอากาศ หรือการใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาจากระยะไกล ซึ่งหากการรบยืดเยื้อก็เป็นไปได้สูงที่เมืองเมียวดีจะย่อยยับ เหมือนกับเมืองเล่ากายของโกก้าง และการรบติดชายแดนอย่างนี้ก็ทำให้ประเทศไทยได้รับความเดือดร้อนไปด้วย ทั้งจากผลกระทบจากลูกหลง และผู้อพยพก็ต้องรับมือกันดีๆครับ